เมนูมื้อนี้เฮาสิมาลองทอดใบไม้กินกันเด้อจ้า ใบไม้ที่ว่านี่ทุกเฮือนก็ต้องปลูกนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือใบตองกล้วย เห็นเพิ่นกินกันหลายๆ นะจ๊ะพี่น้อง กุ้งก็อยากลอง ก็เลยคิดพ้อต้นผงชูรสจ้ะพี่น้อง สิเอามาลองนำ ยอดกล้วยในนาก็มีอันเดียวจ้ะพี่น้อง อึด เกือบบ่ได้เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง บ่มียอดอ่อนเลย ใบตองกล้วยนี่คักขนาดจ้ะพี่น้อง กินได้ทุกส่วนเลย เฮาก็สิทอดใบตองกล้วยลองกินกับตำหุ่งลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ใบตองกล้วยอ่อนงามๆ จ้ะพี่น้อง สีคักอีหลี สีอ่อนขาวงามแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นตากัดกินเล่นอยู่ เฮาก็สิล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็สิมาหั่นเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง หั่นเริ่มแรกกุ้งลืมเอาก้านออกจ้ะพี่น้อง หั่นแบบนั้นเลย พอฮู้เมื่อก็หั่นอยากเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ก้านหนึ่งก็ได้หลายเติบจ้ะ บัดนี้เฮาก็สิมาโรยรสดี แล้วก็สะลาวสะลาวจักหน่อยจ้ะให้เข้ากัน บัดนี้เฮาก็สิใส่จานเตรียมทอดเลยจ้า ค้างหม้อกระทะแล้วก็ใส่น้ำมัน เสียงจวดดังฟังชัดแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บ ทอดก็กลิ่นหอมเนาะจ้ะพี่น้อง โรยรสดีไปหน่อยนึง ทอดไปใช้เวลาบ่โดนปานใดจ้ะพี่น้อง ก็กรอบแล้ว ตอนขะลนก็ยีๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง มันเป็นก้อน สีใบตองทอดก็คือเหลืองกรอบงามแฮงจ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาทอดใบผงชูรสต่อเด้อจ้า เป็นเทื่อแรกคือกันจ้ะพี่น้องที่มาทอดใบผงชูรส ใบผงชูรสก็คือบางแฮงจ้ะพี่น้อง ลมพัดก็คือปลิวไปเลย มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินใบตองทอดกรอบ มาจ้าพี่น้อง ตำหมากหุ่ง นี่ ตำหมากหุ่งใบตองทอดจ้า นี่ ซิมเบิ่งจ้าพี่น้อง สิเป็นจั่งใด ใบตองทอด ส้มตำใบตองทอดจ้า ใบผักผงชูรสจ้าพี่น้อง อันนี้หมากมี่ ซิมเบิ่งก่อน กรอบแฮง อ่อนๆ ใบผักผงชูรสก็ได้ กรอบ มันหมักบาง ใบหมากมี่ ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งกับใบตองทอด มันเป็นแบบว่ามันๆ จ้ะพี่น้อง แล้วก็หอม อ่อนๆ โรยรสดีกับนัวรสดีจ้ะพี่น้อง แซ่บ กรอบๆ มันๆ คักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ใบตองทอด ตามพี่ต๊อกแต๊กเนาะจ้ะพี่น้อง ในติ๊กต็อก กินเพลินดีจ้ะพี่น้อง กรอบ ใบผักผงชูรส พอโรยรสดีแล้วแซ่บจ้ะพี่น้อง เหมือนจะออกขมนิดๆ เด้อจ้ะ ขมนิดหนึ่ง กับตำหมากหุง เข้ากันอยู่จ้ะพี่น้อง มันกรอบๆ ไหมจ๊ะ คือจั่งเฮากินผัก ใบตองอ่อนทอด กรอบ